สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะพามาเรียนในเรื่องของการจัดสถานที่เพื่อการสัมมนานะคะ เนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเนาะของสถานที่นะคะ รูปแบบของการจัดห้องสัมมนานะคะ การจัดบริเวณด้านหน้าเวที การจัดห้องรับประทานอาหารนะคะควรจะจัดยังไง การจัดบริเวณด้านหน้าห้องสัมมนา การจัดห้องพักรับรองนะคะ การจัดห้องน้ำนะคะ ในเรื่องของการจัดสัมมนานะคะ เราจะต้องมีระยะของการจัดพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ จุดประสงค์นะคะจุดประสงค์ของ เนื้อหานี้นะคะก็จะเป็นการบอกขั้นตอนนะคะ การเตรียมความพร้อมทางด้านสถานที่จัดสัมมนานะคะ อธิบายองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องต่อการเตรียมสถานที่เพื่อการจัดสัมมนาได้นะคะ อธิบายวัตถุประสงค์ของการจัดห้องสัมมนาให้ในรูปแบบต่างๆได้นะคะ อธิบายวิธีการจัดด้านหน้าเวที ด้านหน้าห้องสัมมนา ห้องรับรอง ห้องอาหารและห้องน้ำสำหรับการจัดสัมมนาได้อย่างเหมาะสมนะคะ บทบาทหน้าที่ของฝ่ายสถานที่นะคะ กรรมการฝ่ายสถานที่คือกลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่จัดสถานที่เพื่อใช้ในการสัมมนา โดยต้องประสานฝ่ายต่างๆ ที่จะใช้สถานที่นะคะ 2. เกี่ยวข้องกับการจัดรูปแบบห้องสัมมนานะคะ การจัดและตกแต่งเวที การจัดห้องพักรับรอง การจัดห้องอาหาร การจัดเตรียมโต๊ะ เก้าอี้ บอร์ด และอุปกรณ์อื่น ๆ ตามที่ฝ่ายต่างๆ แจ้งมานะคะ ต่อมาบุคคลที่อยู่ในฝ่ายสถานที่ จะต้องมีความรับผิดชอบสูง มีศิลปะในการทำงาน เข้าใจการวางรูปแบบของเวทีโต๊ะเก้าอี้นะคะ การตกแต่งให้ดูเหมาะสมกับบรรยากาศนะคะ ฝ่ายสถานที่เนี่ยควรจะมีทักษะในการประสานงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานด้าน เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ พวกไมโครโฟน พวกเครื่องเสียงต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนะคะ การจัดการป้ายเวทีมักนำเสนอเป็นสื่อภาพหรือเป็นแบบ เนอร์แทนป้ายผ้า พวกผ้าพวกฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ บางที่ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็น PowerPoint อะไรพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะ บทบาทหน้าที่นะคะ เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมของฝ่ายสถานที่ จะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลนะคะก่อนที่จะถึงวันงานนะคะ อย่างน้อย 1 เดือนนะคะ ฝ่ายสถานที่เขาก็จะต้องมีการเตรียมจัดหาสถานที่ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับด้านสถานที่นะคะ การจัดสัมมนาต้องเป็นการจัดสัมมนาในรูปแบบใดนะคะ ต้องประสานงานตาม ให้ประธานกับเลขานุการฝ่ายทะเบียน และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เพื่อให้มีมติในการหาข้อมูลประกอบพิจารณาร่วมกันนะคะ การเตรียมความพร้อมของสถานที่นะคะหนึ่งเลยนักเรียนจำนวนผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งหมดนะคะจำนวนกี่คนนะคะต้องชัดเจน 2. จำนวนและขนาดของห้องที่ใช้สัมมนานะคะ 3 สถานที่ของห้องสถานที่จัดสัมมนาสะดวกในการเดินทางหรือเคลื่อนย้ายไหมนะคะ 4. ความสัมพันธ์ระหว่างห้องสัมมนาใหญ่ ห้องสัมมนาย่อย ห้องพักรับรองและห้องน้ำนะคะ ควรจะอยู่ใกล้บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ 5. ลักษณะของห้องสัมมนาควรเป็นห้องเอกเทศไม่ใช่ทางผ่านนะคะ 6. เป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกอุณหภูมิที่เย็นสบายบรรยากาศดีนะคะ การเตรียมความพร้อมของฝ่ายสถานที่นะคะก็จะเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกความสบายให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาไม่ว่าจะเป็นห้องสัมมนานะคะอาหารและเครื่องดื่มนะคะการจัดที่พักรับรองให้กับ ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา นะคะจัดทำแผนที่เดินทางไปอาคารและห้องสัมมนาและการเดินทางระหว่างห้องต่างๆควรจะมีป้ายบอกทางนะคะจัดทำแผนผังห้องสัมมนาต่างๆติดไว้ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะเตรียมเขียนป้ายชื่อวิทยากรชื่อประธานและป้ายส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสัมมนาในเช่นนั้นหรือว่าป้ายลงทะเบียนหรือป้ายเกี่ยวกับการเข้าร่วมสัมมนาในหัวข้อเรื่องใดๆเราควรจะมีป้ายบอกทางและป้ายอำนวยความสะดวกแก่กับผู้ที่เข้าร่วมนะคะวางแผนออกแบบการจัดเวทีไว้ล่วงหน้านะคะต้องมีการวางแผนการจัดงบประมาณนะคะมีการวางแผนว่าจะ จัดในรูปแบบใดนะคะจำนวนคนจำนวนที่นั่งกี่คนนะคะเราจะต้องบอกรายละเอียดออกมาให้ชัดเจน บทบาทหน้าที่ของฝ่ายสถานที่ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะก็จะมีอยู่4ขั้นตอนนะคะมีอยู่4ขั้นตอนขั้นตอนแรกเลยติดต่อขออนุญาตใช้สถานที่และจองสถานที่นะคะ 2. สำรวจอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องสัมมนาให้พร้อมนะคะ 3. ดูแลความสะอาดของห้องสัมมนาและห้องต่างๆก่อนถึงวันสัมมนา 1-2 วันนะคะ 4. เตรียมการและตรวจสอบความเรียบร้อยไว้ล่วงหน้า1วัน นะคะ เราได้ดำเนินการขั้นตอน4ขั้นตอนแล้วนะคะเราจะต้องมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นบริเวณ ด้านหน้าเวทีของห้องสัมมนาใหญ่นะคะเราต้องมีการตรวจสอบให้เรียบร้อยติดป้ายชื่อของ งานสัมมนาชื่องานหรือว่าป้ายนะคะบอกทางนะคะเราจะต้องมีการเตรียมนะคะแบบแบนเนอร์นะคะจัดเตรียมห้องสัมมนาไม่ว่าจะเป็นห้องสัมมนากลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยนะคะห้องน้ำการจัดโต๊ะการจัดวางเก้าอี้สำหรับท่านประธานหรือว่าแท่นบรรยายของพิธีกรนะคะพวกไมโครโฟนนะคะพวกเครื่องเสียงต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอกสารนะคะในการใช้เป็นสื่อนะคะเป็นสื่อหรือเป็น หนังสือนะคะให้กับผู้เข้าร่วมเนาะแล้วก็การจัดวางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้นะคะควรจะมีการเตรียมให้พร้อมก่อนวัน ที่จะสัมมนา1วันนะคะ 1-2 วัน นะคะ ต่อมารูปแบบการจัดห้องสัมมนา ข้อควรคำนึงถึงการเลือกรูปแบบการจัดห้องสัมมนานะคะ นักเรียนดูประธานหรือวิทยากรสามารถมองเห็นทุกคนในห้องสัมมนาได้นะคะ ประธานและท่านวิทยากรจะต้องมีที่นั่งที่สามารถมองเห็นผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนได้อย่างชัดเจนนะคะ ช่องทางเดินต้องสะดวกสามารถติดต่อกันได้คล่องตัวนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสดใสเย็นสบายและสะอาดตา นะคะ พวกเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ ในการเข้าร่วมของผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยจะต้อง มีพวกปากกาดินสอยางลบอะไรพวกนี้ค่ะเตรียมพร้อมไว้นะคะ ต่อมานะคะ การจัดห้องสัมมนาขนาดใหญ่นะคะ 1 แบบแถวหน้ากระดาน2แถวนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าตรงนี้จะเป็นเวทีเนาะเวทีนะคะ อาจจะมีที่นั่งสำหรับท่านประธานหรือเป็นที่นั่ง สำหรับ พวก ท่านรองประธานท่านประธานหรือว่าผู้ที่เป็นแขกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ที่นั่งสำหรับท่านวิทยากรนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแถวที่นั่งสำหรับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนานะคะ สามารถจัดได้หลากหลายอย่างหลากหลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ2แถวแบบ4-8แถวนะคะ ได้หมดต้องดูจำนวนผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการจัดห้องสัมมนาขนาดใหญ่นะคะ บางที่ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ แบบขั้นบันไดก็สามารถมองเห็นได้ง่ายได้ชัดเจนนะคะ รูปแบบของการจัดห้องสัมมนาขนาดเล็กนะคะ ส่วนมากเขาก็จะจัดเป็นตัว U นะคะ หรือว่าตัว V ตัว T นะคะ หรือบางที่จัดเป็น รูปแบบของ ตัว L ก็ได้นะคะ หรือรูปแบบของการจัดเป็นนะคะ2แถวหรือว่าแถวเดียวนะคะ เห็นไหมรูปแบบการจัดห้องสัมมนาขนาดเล็กนะคะเขาก็จะจัดเป็นตัว O นะคะ แล้วก็ตัว L เห็นไหมคะ เพื่อที่จะมองเห็นได้ชัดนะคะ ในมองเห็นท่านประธานหรือว่าท่านเลขานุการ หรือว่าท่านประธานจะต้องมองเห็นทุกคนได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆที่อาจารย์ให้นักเรียนดูนะคะ ต่อมานะคะ การจัดบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ นักเรียนหนึ่งเลยจะต้องมีโต๊ะหมู่บูชาธงชาตินะคะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ พระบาทสมเด็จของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ โต๊ะหมู่บูชาธงชาตินะคะ ควรจะอยู่ฝั่งซ้าย โต๊ะหมู่บูชาอยู่ด้านหน้าตรงกลางนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์ควรจะอยู่ฝั่ง ขวาหรือฝั่งซ้ายนะคะ เวทีจะต้องอยู่ตรงกลาง ท่านวิทยากรหรือว่าตัววิทยากรก็จะต้องอยู่ตรงกลางด้านหน้าเวทีเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพประกอบนะคะ ให้นักเรียนดูคร่าวๆเนาะนักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็น โต๊ะท่านวิทยากรนะคะ โต๊ะท่านวิทยากรเขาก็จะมีการจัดตกแต่งโต๊ะดอกไม้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น อักษรเนื้อหาเกี่ยวกับสาระการเข้าร่วมประชุมหรือว่าสัมมนาในครั้งนั้นนะคะ การจัดบริเวณด้านหน้านะคะ ฉากหรือม่านด้านหลังเนาะฉากหรือม่านด้านหลังควรจะเขียนในเรื่องของการสัมมนาทางวิชาการเรื่องอะไรจัดโดยวันที่เท่าไหร่นะคะ เราจะต้องเขียนให้รายละเอียดชัดเจนนะคะ เป็น PowerPoint หรือว่าเป็น ป้ายอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นสำหรับยืนพิธีกรหรือว่าผู้ที่กล่าวรายงานนะคะ เราจะต้องมีแท่นประจำพิธีนะคะ ให้ผู้ที่กล่าวรายงานหรือว่ากล่าวเปิดงานนั่นเองนะคะ การจัดบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ การจัดพุ่มดอกไม้นะคะ การจัดพุ่มดอกไม้ประดับเวทีนะคะ หรือโต๊ะแท่นนะคะของประธานนะคะ ควรจะจัดเพื่อให้เกิดความสวยงามสร้างบรรยากาศให้สดชื่นนั่นเองนะคะ หรือเราจะใช้เป็นดอกไม้สดหรือดอกไม้ปลอมก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าใช้ดอกไม้ที่มันเน่าเสียหรือว่าแห้งไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องรับประทานอาหารว่างนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารหลักควรจะจัดให้อยู่แยกกันนะคะ และควรบางที่ควรจะมีห้องสำหรับให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยพักผ่อนได้นะคะ เวลาพักเบรกอะไรอย่างนี้นะคะ การจัดพื้นที่บริเวณด้านหน้าของสัมมนานะคะ ระหว่างสถานที่ที่จัดลงทะเบียนฝ่ายสถานที่จะต้องมีการเตรียมพื้นที่บริเวณด้านหน้าสำหรับห้องสัมมนาไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้ทราบและสะดวกในการเข้าร่วมงาน ควรจะเตรียมอุปกรณ์และตกแต่งเช่นบอร์ดโต๊ะนะคะ บางงานสัมมนาเขาก็จะมีการจัดนิทรรศการวิชาชีพวิชาการนะคะ จัดโต๊ะจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกมีการตกแต่งบริเวณให้สวยงามนะคะ นักเรียนดูรูปเลยแบบนี้เลยนะคะ บางที่นะคะเขาก็จะจัดไว้สำหรับ ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาไว้สำหรับลงทะเบียนเนาะหรือบางที่เขาก็จะเป็นบูธ เป็นบูธนะคะสำหรับผู้ให้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยได้มาเดินชมนะคะมาเดินชมบูธนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองนะคะ ห้องพักรับรองจัดไว้นะคะ เพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะ ได้พักผ่อนเนาะได้พักผ่อนจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการอย่างทั่วถึงนะคะ ห้องจะต้องสะอาดปราศจากโรคนะคะ ไม่มีสิ่งที่แปลกปลอมนะคะ ควรจะ จัดอยู่เป็นห้องที่โล่งและสวยงามนะคะ อากาศถ่ายเท การจัดห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญ ห้องน้ำหลักๆเลยจะต้องสะอาดนะคะ จะต้องสะอาด มีทิชชู่นะคะ มีทิชชู่ มีอ่างล้างมือนะคะ ให้เรียบร้อย ห้องน้ำจะต้องไม่มีกลิ่นเนาะ ต้องแยกชายหญิงให้เรียบร้อย อุปกรณ์ในการใช้ในห้องน้ำก็จะต้องมีให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะ สบู่ทิชชู่ เจลล้างมือ กระดาษชำระอะไรพวกนี้นะคะ ควรจะมีให้ครบถ้วนเนาะ สรุปเลยนะคะสรุปเลยของนะคะของการจัดสถานที่นะคะบทที่5นะคะ จากนะคะคณะกรรมการได้ดำเนินงานการจัดสัมมนาเนี่ยฝ่ายสถานที่จะต้องมีการศึกษานะคะ ถ้าเรารู้เบื้องต้นอยู่แล้วว่านะคะเราจะต้องมีการจัดสัมมนาในเรื่องต่างๆนะคะเราก็จะควรที่นะคะให้ฝ่ายสถานที่เนี่ยเป็นคนจัดสถานที่จัดหาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะคะ จำนวนที่นั่งของแขกนะคะจำนวนที่นั่งของผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาจำนวน และขนาดห้องจะต้องเหมาะสมกันนะคะสถานที่ตั้งของห้องสัมมนาความสัมพันธ์ระหว่างห้องสัมมนาใหญ่และห้องสัมมนาย่อยนะคะห้องประกอบอื่นๆห้องสัมมนาควรตั้งเป็นเอกเทศนะคะ สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมนะคะมีสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะที่จะต้อง จัดเป็นแผนที่แผนผังเดินทางไปยังสถานที่นะคะเราจะต้องมีป้ายบอกทางนะคะป้ายชื่อป้ายประธานป้ายวิทยากรป้าย หัวเรื่องต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยมองเห็นได้ชัดเนาะ ในรูปแบบของการจัดห้องนะคะการจัดห้องของห้อง สัมมนาเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องสัมมนาใหญ่ห้องสัมมนาเล็กนะคะกลุ่มย่อยนะคะหรือว่าในกลุ่มในรูปแบบใดนะคะขึ้นอยู่กับสภาพของห้องประชุมด้วยนะคะว่าอยู่ในอาคารไหมหรืออยู่นอกอาคารนะคะจำนวนผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะคะรวมไปถึงบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเราควรที่จะต้อง จัดให้อยู่ในรูปแบบของ ผู้ที่เข้าร่วมให้อย่างเหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดแบบตัว L นะคะการจัดแบบตัว U นะคะหรือว่าการจัดแบบ2แถว4แถวนะคะควรจะเหมาะสมกับแขกผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาด้วยนะคะ การจัดก็ต้องขึ้นอยู่กับ แขกผู้เข้าร่วม1ประการนะคะและห้องประชุมด้วยนะคะถ้าห้องประชุมใหญ่นะคะอาจจะจัดแบบเต็มนะคะแบบเต็มก็คืออาจจะเป็นแบบ 4-8 แถวนะคะถ้าเป็นห้องประชุมเล็กก็อาจจะเป็นประมาณแบบตัว U หรือว่าเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดสถานที่นะคะการจัดสถานที่เพื่อการสัมมนานะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ